สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะพบกับคุณครูชมพู่ค่ะ คุณครู Piangpid Channel นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เรื่องความเหมือนและความแตกต่างนะคะ ตอนที่ 2 ค่ะ ค่ะ เรื่องความเหมือนและความแตกต่างนะคะ วันนี้เราจะทำการเรียนต่อเนื่องนะคะ ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ มาดูกันนะคะ ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็ยังอยู่ในหน่วยที่ 1 ค่ะ การเปรียบเทียบนะคะ เป็นการเปรียบเทียบความเหมือน และการเปรียบเทียบความแตกต่างค่ะ ค่ะคุณครูมีคำถามนะคะ จะถามนักเรียนนะคะ ว่าวันนี้นักเรียนเห็นอะไรที่เหมือนกันบ้างคะนะคะ เอาเป็นบรรยากาศในห้องเรียนของเรานะคะ สมมุติว่านักเรียนอยู่ในห้องเรียนมีเพื่อนๆมีคุณครูนะคะ นักเรียนลองดูซิว่านักเรียนเห็นอะไรที่เหมือนกันบ้างนะคะ ค่ะ แนวคำตอบนะคะ เช่นเพื่อนฝาแฝดค่ะ ในห้องนักเรียนบางคนอาจจะมีเพื่อนฝาแฝดหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็คือสิ่งที่นักเรียนเห็นเป็นไงคะ เห็นเพื่อนฝาแฝดใช่ไหมคะ และเพื่อนใส่ชุดนักเรียนเหมือนกับเรานะคะ นักเรียนทุกคนในห้องจะใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ อันนี้คำถามคล้ายๆกันค่ะ วันนี้นักเรียนเห็นอะไรที่แตกต่างกันบ้างคะ นักเรียนลองดูนะคะว่าในห้องเรียนของเรา นักเรียนกับเพื่อนๆเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างเอ่ยนะคะ ลองมาดูแนวคำตอบของคุณครูค่ะ เป็นไงคะ ทรงผมใช่ไหมคะ ทรงผมนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายเป็นไงคะ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ และชุดนักเรียนผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ ถ้านักเรียนชายก็จะใส่กางเกงใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนหญิงก็จะใส่กระโปรงค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาลองทำใบงานกันค่ะ เรื่องของเหมือนและต่างนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเลือกสัตว์มาทั้งหมดนะคะ 2 ชนิดค่ะ และบอกความเหมือนและความแตกต่างของสัตว์ทั้ง2ชนิดนะคะ นักเรียนลองดูซิอย่างเช่นในภาพนะคะ ก็จะมีกระต่าย มีปลานะคะ มีเป็ด มีสุนัขค่ะนะคะ นักเรียนลองดูนะคะว่านักเรียนจะเลือกสัตว์มา2ชนิดเนี่ย นักเรียนจะเลือกสัตว์คู่ไหนบ้างคะ นักเรียนทำเครื่องหมายถูกแล้วนักเรียนก็เขียนคำตอบมาค่ะว่าสิ่งที่เหมือนกันคือนะคะ อะไรบ้าง สิ่งที่แตกต่างกันคือ แต่ถ้านักเรียนยังอยู่ป.1 เนี่ย นักเรียนอาจจะยังเขียนไม่คล่องเนาะ นักเรียนลองตอบไว้ในใจหรือเราลองตอบพร้อมคุณครูดูก็ได้ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เป็นไงคะนักเรียน ลองมาดูนะคะ คุณครูจะเฉลยใบงานแล้วค่ะ ค่ะ จากคำถามที่ว่าให้นักเรียนนะคะ เลือกสัตว์2ชนิด และบอกความเหมือนและความแตกต่างของสัตว์ทั้ง2ชนิดค่ะ คู่ของสัตว์ที่เลือกคืออะไรคะ เป็นกระต่ายใช่ไหมคะ กับปลาค่ะ เพราะอะไรคะ สิ่งที่เหมือนกันคือไงคะ มีตา มีหาง เหมือนกันใช่ไหมคะ ปลามีหาง กระต่ายก็มีหางนะคะ มีตาเหมือนกันด้วย สิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรคะ อ้าว กระต่ายมีอะไรคะ กระต่ายมีหู แต่ปลาไม่มีนะคะ ปลามีแต่ครีบนะคะ แต่กระต่ายไม่มีค่ะ เห็นไหมนักเรียน ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนตอบตรงกับคุณครูไหมเอ่ย ค่ะ จากกิจกรรมนี้นะคะ สรุปได้ว่า การเปรียบเทียบความแตกต่าง ดูได้จากหน้าที่การทำงานที่ไม่เข้าพวกนะคะ แล้วจึงสรุปสิ่งที่แตกต่างกันค่ะ นี่คะนักเรียน วันนี้นะคะ นักเรียนได้ทราบถึงการเปรียบเทียบความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนมากค่ะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วไว้เจอคุณครูใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบาย